ชมน้องตังกันนะคะนะหมากระเป๋าฉบับแท้นะคะ นะ นะ แล้วก็เราก็พาสตังไปเที่ยวกันนะคะ นางจะอยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะคะ <laughs> น่ารักไหมไปเที่ยวกันไป เออ <laughs> น่ารัก อ่ะอ่ะ นี่หมากระเป๋านะคะอ่ะพาไปเที่ยวดิ อ่ะ อืมอ่ะลูกอ่ะ อืม
เป่ามันสูงจัด
อืม เสร็จแล้วก็ต้อง อ่าเอาคอออกมา อยู่แบบนี้ <laughs> อืม
เป่ามันสูงจัด